สวัสดีจ้ามือนีเดิเลิกได้ใส่เห็นอยังวัตถิวาได้เลิกได้ใส่เอากลองออกจากหนองป่าจ้าไปงอนสวัสดีครับ I'm I'm not gardening I'm not doing anything but going down and doing a bit of fishing and get the uh, <laughs> get the box <laughs> stuff out the pond okay there's a storm coming เร็วเออ yeah uh, you need to stay there yeah o yeah <okay. S 1> you got your, yeah, can I just say can you can you just video me for a bit Yeah. Um, ถ้า anything goes wrong e t 2 million views ที่คุณ get. ด้ r ั t h e v i d e off down o 1 1 191อะไรนี่จ้ะกองราการเอเอซูมน้าจ้ะซูมกับต o ะลมไปจ้ะนี่เห็นหมเป็นยักิดเล่นสี่ดียวแเพราะว่ายาวที่จ้ะ มืดมาอีกจ้ะเห็นบ่จ้ะมืดมืดมาอีกแล้วนี่โอเคโอเคอยู่ที่จะต e อ i บี quick quick กรเร็ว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 โอเคเอมแซนเดีย a ีบร้อน take that chicken that I think also, yeah? it as <laughs> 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 <Losey. Losey, coughs> well, yeah? ha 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 เตรียมตัวเฮนี่กอดดาวิดอยู่เฮนี่เฮนี่เย้เย i ะไปเช้าอีกอยู่ท้องต้องเช้าเร็วอยู a พอไ แป๊บปรูว่ามันยังยในกล้องนะจ้ะคิดว่าเนา่าหรอละ่ะโดนเติมแล้วไม่ได้เลิกเดยใส่ยัก์เทียยื จราสิงเกลแต่อ้าจราสิงเกลเสือคุ้มจ้ะเสือคุ้มเสือคุ้มเปลสกับเสือคุ้มพ่อยายเสือคุ้มเขาเอื่นจราสิงเกลนะคะเนาะโทรอินอันนี้โทรนะเฮ้ยหนอ dragonflies are not happy. Now, Lola, because it's a Lola. I think that, Yeah, I only know it's this box, dressing gown. You have your dressing gown in there as well. Yeah? Alright, oh, right, not many. That's why they blow down. Mm. Honey, clean. You can clean after. Come on. Hello, Storm, come. Get chicken as well. Get that as well. Bye, Rong. Go help your dad. Hello. Bye. Bye, Hello. Go help your dad. Bye. Hello. Bye, Hello. Go help your dad. มืดคักแล้วจ้ามืดคักขึ้นมาเบิดแล้วจ้า กรอบเปลยจ้ะผูกอยู่ทำอะไรเอ๊ะ ดูสิก็เหี่ยวอยู่ดูสิก็เหี่ยวอยู่บันทีเบิงจะว่าพญายสิออกขึ้นมาจากไอ้ไอ้น้องปลาแบบใดเบันที ซุ่มว่่อยากขึ้นจ้ะซุ่มว่่อยากขึ้นซุ่มอยากตยากย,กยกตวันมีกอแฮวฮะนี <c oughs> ่เ้เดี๋ยวดิมือคือมาเบิรดแล้วจ้ะ Go, go! <laughs> you can't wash them. I can't wash them. กินเดอะสติงกี้เฟิสสามตัวอ๋อโอเคจะเริ่มกลาวทรียนะถูกต้อมาขึ้นมา you want pass me that เด้ออะไรแคมโพย up try it n o โอเคค่ะน yeah. okay. well, uh, well, so okay, yeah. ี่คือภารกิจของพยายอีกชิ้นหนึ่งที่เอากล่องออกจาก

Thank okay. No, You said dressing gown, I mean, oh yeah, not many as well. Okay, โอเคค่ะภารกิจเสร็จสิ้นอีกหนึ่งอย่างมืดคืนมาเบิดป่ะเนี่ยเนี่ยนี่รัฟชิโน Do you think I can walk through there? Be very carefully, if you take the dog with you, because don't forget it, we have had an awful lot of snakes lately. Oh, OK. Yeah. Oh, will we'll, we'll well, we'll we'll go. you come with me? Come Yeah. All right. Man. Come on. Thanks. Come on. Come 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 on. on. ไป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 เร็วๆฟ้าร้องไปเดิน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 นี่คือ,อคขันสมุดรเฮดแล้วๆหน่อยกระสีงามคักได้จ้ะเพราะว่ายังเวทีว่าไม่ใช่กระสีเอามีไส่เหล่ากระสีเฮ็ดหมองนงั่งจิบกาแฟาเนาะโอ้โอจะเป็นน,น้ำไหนมีเงินน,น้ำไหนเฮ็ดจ้ะมึงรู้เลยอันนี้คือไอ้ดิน thiên cò nè cái cái này cả yu đó đi đã, bay luôn bay, bay đi, go, này, phải

ไปไปโอเคท่ามนตนบึงดูจ้าบางท้องฝ่าบงเมื่อมืดบาเบิดมึงดูจชามก้าวเลยเวีเีดาเออภูพาเอ้สวนกวางชิเกี้พา เขาสวนกว้างม่น้าหนิเฮ็ดนะจ๊ะเนาะโอ้ยเซ่าตกใจหมดเซ่าโอ้โกอบที่นี่นะน้าหนิเฮ็ดเด็ดทำขัรใซ้เบอร์เตเฮ็ดนะจ๊ะเนาะตร้นี้เป็นสิดบวิวงามค่ะจ้ะ อน yeah. bon ี่ยูเทนหรอบอลทุกคนเนี่ยเห็นมาจากมืดมาเอ๊เห็นมาจากมึงวิวรู้มึงวิวรู้มึงรีวิวลานมาร์คของยายดูจ้านี่รีริานมาร์คของยายแล้วก็คนงานคนงานพญายเอายาให้ไอ้เขาโคตรจ้ะนี่